ฝากกด subscribe หรือกดติดตามช่อง BanYaiMovie และกดกระดิ่งแจ้งเตือน รวมไปถึงกดไลค์คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้เราอัพคลิปใหม่ๆต่อไป ขอขอบคุณจากใจ อยากให้ฟังคลิปให้จบ จะได้ไม่พลาดช่วงสำคัญสำคัญ หากชอบกดแชร์คลิปได้ ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง สามารถร่วมพูดคุยเรื่องหนังในคลิปที่คุณชอบได้ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกเรื่องย่อของ JurassicWorldRebirth กัน ข้อมูลจาก BanYaiMovie นะครับ
สวัสดีค่ะ
ฟังดูพล็อตเรื่องนี่เอ่อเหมือนเป็นภารกิจกู้โลกเหมือนกันนะ ต้องไปเก็บ ดี เอ็น เอ ไดโนเสาร์สามชนิดอะนะ
ใช่ค่ะ มีโมซาซอร์ ไททานโนซอร์ แล้วก็เคตซาโลโคแอตเลส
ครับ บนเกาะร้างด้วยนะ เพื่อจะเอากลับมาพัฒนายาที่แบบว่าช่วยชีวิตคนได้เป็นล้าน
อืม ฟังดูเป้าหมายยิ่งใหญ่จริง ๆ ค่ะ แต่ว่าเบื้องหลังภารกิจเนี่ย คือมันซับซ้อนแล้วก็อันตรายสุด ๆ เลยนะ
ครับ
ทีมต้องบุกเกาะไอเซนฮูเบิร์ตที่เต็มไปด้วยไดโนเสาร์ดุๆ แล้วยังไม่พอยังต้องเจอเรื่องไม่คาดฝันอีก
เรื่องอะไรครับ
ก็ต้องไปช่วยครอบครัวเดลกาโดที่เรือดันมาล่มกลางทะเลพอดี
อ้าว ซวยซ้ำซ้อนไปอีก
ค่ะ มันเลยกลายเป็นเรื่องแบบผจญภัยเอาชีวิตรอดที่ต้องลุ้นกันตลอดเลย แล้วก็มีประเด็นเรื่องศีลธรรมเข้ามาเกี่ยวด้วยว่าทำแบบนี้มันถูกไหม
ใช่ใช่ประเด็นศีลธรรมเนี่ยก็น่าสนใจ คือบริษัท Parker Genix ที่ส่งมาร์ตินเครปส์มาเนี่ย เขาดูมุ่งมั่นกับยาตัวนี้มากนะ
อืม ใช่ค่ะ
แต่การส่งทีมเข้าไปเสี่ยงตายขนาดเนี้ยมันก็เอ่อชวนให้คิดเหมือนกันนะ ว่าจริง ๆ แล้ว เขาต้องการอะไรกันแน่ นอกจากเครปส์แล้ว ทีมหลักๆ มีใครอีกบ้างครับ
หลักๆ ก็จะมีโซราเบนเนต คนนี้เป็นอดีตทหารหน่วยปฏิบัติการลับ ฝีมือดีมาก
ครับ
แล้วก็มีเฮนรี่ลูมิส เป็นนักบรรพชีวินวิทยา เชี่ยวชาญเรื่องไดโนเสาร์โดยตรง แล้วก็มีทีม support ภาคสนามอีกทีม
อ๋อ ทีมของดันแคนคินแคท
ใช่ค่ะ ทีมดันแคนก็จะมีตัวดันแคนเองเป็นหัวหน้า แล้วก็มีลูกทีมอีก สาม คน บ๊อบบี้ นีน่า แล้วก็เลเคลอค่ะ
คือก่อนเริ่มภารกิจเนี่ยเขาก็มีการถกเถียงกันพอสมควรเลยนะ เรื่องความเสี่ยง ความคุ้มค่า
อืม ก็น่าจะเถียงกันแหละครับ มันเสี่ยงจริง ๆ
ครับ
ค่ะ ว่ามันจะคุ้มไหมกับการไปยุ่งกับธรรมชาติที่แบบอันตรายขนาดนั้น
และพอเริ่มภารกิจจริง ๆ นี่ อุปสรรคแรกก็มาเลยใช่ไหมครับ ที่ว่าเจอครอบครัวเดลกาโด
ใช่เลยค่ะ กำลังเดินทางอยู่ดีๆ ก็เจอคนลอยคออยู่กลางทะเล เป็นครอบครัวเดียวกาโด มีคุณพ่อรูเบน ลูกสาวสองคน เทเลซากับอิซาเบลล่า
ครับ
แล้วก็มีซาเวีย แฟนหนุ่มของเทเรซาด้วย เรือเขาเพิ่งโดนโมซาซอชนจมไปหยกหยก
โอ้โห โมซาซอเลยเหรอ
ค่ะ พอช่วยขึ้นเรือมาได้แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ ทั้งโมซาซอทั้งฝูงสไปโนซอก็ตามมาถล่มซ้ำอีก เหมือนรู้เลยว่ามีเหยื่อเพิ่ม
โอ้โห เปิดมาก็หนักเลย แล้วเป็นไงต่อครับ เสียหายเยอะไหมตอนนั้น
หนักหน่วงมากค่ะ บ๊อบบี้ที่เป็นลูกทีมของดันแคนนะคะ โดนสไปโนซอร์ลากลงน้ำไปเลย
แย่เลย
แล้วก็มีเรื่องวุ่นวายอีก คือเครปส์ดันพยายามจะไปแย่งวิทยุสื่อสารจากเทเรซา
ทำไมล่ะ นั่น
ไม่แน่ใจเจตนาค่ะ แต่ผลคือเทเรซาเสียหลักพลัดตกน้ำไปอีกคน ดีที่ซาเวียกับคนอื่นๆ ช่วยไว้ได้ทัน
ฮ่าโล่งไป
แต่ในความโกลาหลวุ่นวายนั้น โซราก็ยังเก่งมากค่ะ อาศัยจังหวะยิงลูกดอก เก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ของโมซาซอได้สำเร็จพอดี
สุดยอดจริง ๆ โซรา
ค่ะ ก่อนที่เรือจะพังยับจนต้องหาทางไปเกยตื้นบนเกาะแอลซังฮูเบิร์ตนั่นแหละค่ะ
รอดจากทะเลไม่ได้ แต่พอขึ้นเกาะนี่ก็คงไม่จบง่ายๆสินะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เกาะนี่เหมือนฝันร้ายอีกแบบเลย ทีมยังต้องสูญเสียกันต่อ
อีกแล้วเหรอครับ
ค่ะ นีน่าลูกทีมอีกคนก็โดนสไปโนซอร์ลากไปอีก ส่วนเลอแคลกนี่โชคร้ายสุด
โดนอะไรครับ
ๆ โดนเคซาลาคอแอตลาสบินมาโฉบไปกินเลยค่ะ ตอนที่โซรากับเฮนรี่กำลังพยายามจะไปเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ จากรังของมัน
โหดมาก
ถึงจะเสี่ยงตายสุดๆ แต่สุดท้ายพวกเขาก็ทำภารกิจเก็บตัวอย่างได้เกือบครบนะคะ ทั้งของโมซาซอร์ที่โซราได้มาตั้งแต่แรก
ครับ
แล้วเฮนรี่ก็เก็บตัวอย่างไททาโนซอร์ได้สำเร็จ แล้วก็ได้ตัวอย่างจากไข่ของคีซาลาคอแอตลาสมาด้วย
ฟังดูแต่ละอย่างที่ได้มานี่คือแลกด้วยชีวิตจริง ๆ นะครับเนี่ย แล้วทางครอบครัวเดลกาโดล่ะครับ พวกเขาเป็นไงบ้างบนเกาะ
อ๋อ พวกเขาก็มีเรื่องราวการผจญภัยยากไปอีกทางเลยค่ะ ก็ต้องหนีตายเหมือนกันนะ มีฉากหนี ทีเร็กซ์ ด้วย
โห ทีเร็กซ์ ก็มา
ใช่ค่ะ แล้วอิซาเบลล่าลูกสาวคนเล็กนะคะ แกไปเจอลูกไดโนเสาร์พันธุ์อะควิลอปส์ตัวเล็กๆ น่ารักเข้าโดยบังเอิญ
ครับ
ก็เลยแอบเก็บมาเลี้ยง ตั้งชื่อให้ด้วยว่าโดโลเรส
<laughs> ฮ่าฮ่ามีเลี้ยงไดโนเสาร์ด้วย
ค่ะ แล้วเหตุการณ์เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายต่างๆบนเกาะเนี่ย มันก็ทำให้คุณพ่อรูเบนเริ่มเปิดใจยอมรับในตัวซาเวียร์แฟนของลูกสาวมากขึ้น จากตอนแรกที่ดูจะไม่ค่อยชอบขี้หน้าเท่าไหร่
อืม ก็เป็นพัฒนาการตัวละครที่ดีนะครับ เหมือนมีเส้นเรื่องย่อยที่น่าสนใจเกิดขึ้นคู่ขนานไปเลย แล้วจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องคือตอนที่ทั้งสองกลุ่มกลับมาเจอกัน
ใช่ค่ะ พอกลับมารวมกลุ่มกันได้ปุ๊บ เทเรซาก็แฉเรื่องเครปส์เลยว่าเกือบทำเธอตายเพราะแย่งวิทยุ
ครับ
ต้องเคลียร์กันหน่อย
แต่ยังไม่ทันได้เคลียร์อะไรกันมาก เรื่องร้ายแรงกว่าก็เกิดขึ้น คือจู่ๆก็มีไดโนเสาร์กลายพันธุ์โผล่ออกมา ชื่อ Distortus Rex
Distortus Rex
ครับ
มาพร้อมกับฝูงมิวทาดอนเลย ตัว Distortus Rex เนี่ยแหละตัวร้ายของจริง ซึ่งในเรื่องย่อเขาบอกว่ามันเชื่อมโยงกับเหตุการณ์เมื่อ สิบเจ็ด ปีก่อนนู้นเลยนะ
เหตุการณ์อะไรครับ
ที่มีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งถูกไดโนเสาร์กิน เพราะดันทำซองขนมสนิเกอร์สตก แล้วมันไปทำให้ระบบกักกันล้มเหลวพอดี
อะไรนะครับ ซองสนิกเกอร์สเนี่ยนะ เป็นสาเหตุได้ไงเนี่ย แปลกมาก แต่ก็คงสำคัญกับที่มาของเจ้าตัวร้ายนี่สินะครับ แล้วมันเก่งแค่ไหนไอ้เจ้า Distortus Rex เนี่ย
เก่งแล้วโหดมากค่ะ พอเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยมาถึงปุ๊บ มันพุ่งเข้าทำลายทันทีเลย
อ้าวแย่แล้วสิ
แล้วก็จัดการเขมือบเครปส์ที่ตอนนั้นพยายามจะหอบตัวอย่าง ดี เอ็น เอ หนีเอาตัวรอดคนเดียว
สมควรแล้วมั้ง
แต่เฮนรี่ก็ไวค่ะ ตามไปเก็บตัวอย่างคืนมาได้ทัน ทุกคนก็เลยต้องรีบหนีตายขึ้นเรือที่จอดรออยู่
ครับ
ซึ่งตอนนั้นดันแค้นตัดสินใจแบบ เออ เสี่ยงชีวิตเลยนะ อยู่สู้เพื่อถ่วงเวลาให้คนอื่นหนีขึ้นเรือไปก่อน
โห หัวหน้าทีมจริง ๆ แล้วเขารอดไหมครับ
รอดค่ะ แบบหวุดหวิดสุดๆ กลับขึ้นเรือมาพร้อมกับทุกคนได้ในที่สุด
เฮ้ยโล่งอกไปที อย่างน้อยดันแค้นก็รอด สรุปคือถึงจะสูญเสียไปเยอะมาก แต่ภารกิจก็ถือว่าสำเร็จได้ ดี เอ็น เอ กลับมาครบถึง สาม ชนิด
ถูกต้องค่ะ พอขึ้นเรือกลับมาได้แล้ว โซรากับเฮนรี่ก็ได้นั่งคุยกันจริงจังถึงอนาคตของ ดี เอ็น เอ ที่อุตส่าห์เสี่ยงตายไปเอามาได้
ครับ
คือพวกเขามองไปไกลกว่าแค่ผลประโยชน์ของบริษัท Parker Genix แล้ว แต่นึกถึงคนอีกเป็นล้านๆที่รอความหวังจากยาตัวนี้อยู่
อืม เป็นการตัดสินใจที่ยากนะ
ค่ะ สุดท้ายเลยตัดสินใจร่วมกันว่าจะเอายาตัวนี้ไปพัฒนาต่อ โดยที่ไม่จดสิทธิบัตร เพื่อให้ทุกคนสามารถเข้าถึงยาได้จริง ๆ
โอ้โห เป็นการตัดสินใจที่น่ายกย่องมากนะครับ จบแบบมีความหวังเลยแม้จะผ่านเรื่องร้ายๆมาเยอะ
ใช่ค่ะ แต่เรื่องนี้มันก็ทิ้งคำถามชวนคิดไว้เหมือนกันนะ ว่าเป้าหมายที่ดูดีอย่างการสร้างยาช่วยชีวิตคนเนี่ย มันคุ้มค่าพอหรือเปล่า กับอันตราย ความสูญเสีย แล้วก็วิธีการที่ต้องเผชิญ เพื่อให้ได้มันมา
อืม จริงด้วยครับ
หรือบางทีมันอาจจะเป็นคำถามที่ใหญ่กว่านั้น เกี่ยวกับผลลัพธ์ที่เราคาดไม่ถึงเลย จากการพยายามเข้าไปควบคุมหรือเอ่อแทรกแซงธรรมชาติ ถึงแม้ว่าเราจะเริ่มด้วยเจตนาที่ดีก็ตาม
เหมือนกับกรณีเจ้า Distortus Rex นี่สินะครับ ที่เป็นผลมาจากความผิดพลาดในอดีต
ใช่เลยค่ะ มันคือผลลัพธ์ที่ไม่คาดฝันจากการแทรกแซงธรรมชาตินั่นเองค่ะ